คุณผู้ชมคะวันนี้ศาลอาญาได้อนุมัติหมายจับแอมมี่เดอะบอททอมบลูส์นักร้องนะคะที่ได้ก่อเหตุเผาพระบรมฉายาลักษณ์โดยตำรวจระบุว่ามีภาพหลักฐานจากกล้องโทรทัศน์วงจรปิดซึ่งเกิดขึ้นบริเวณเรือนจำกลางคลองเปรมค่ะและระบุว่ามีผู้ร่วมก่อเหตุร่วมกันอีก2คนด้วย ศาลอาญาอนุมัติหมายจับนายชัยอมรแก้ววิบูลย์พันธ์หรือแอมมี่เดอะบอททอมบลูส์นักร้องที่ร่วมเคลื่อนไหวกับกลุ่มราษฎรในข้อหา มาตรา 112 ร่วมกันวางเพลิงเผาทรัพย์ผู้อื่นและความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์จากกรณีที่พนักงานสอบสวนตำรวจนครบาลประชาชื่นรวบรวมหลักฐานขออนุมัติหมายจับต่อศาล รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยว่าตำรวจมีพยานหลักฐานชัดเจนว่านายชัยอมรและพวกอีก2คนร่วมกันก่อเหตุวางเพลิงเผาทรัพย์สินราชการหน้าเรือนจำกลางคลองเปรมซึ่งตำรวจมีหลักฐานทั้งภาพวงจรปิดและหลักฐานที่เป็นอุปกรณ์ที่ใช้จุดไฟ
นะครับซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยมีผู้ร่วมกระทำผิดจำนวน3คน นะครับก็ในข้อหาหลักๆก็คือวางเพลิงเผาทรัพย์ทรัพย์สินของทางราชการนะครับร่วมกันทำให้เสียทรัพย์นะครับแล้วก็บุกรุกสถานที่ราชการแล้วก็ตามมาตรา 112 นะครับซึ่งท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลยืนยันว่าในคดีนี้เมื่อศาลออกหมายจับแล้วจะมีการรีบดำเนินการจับกุมตัวผู้กระทำผิดมาให้ได้โดยเร็วครับ ก็เป็นอัตราโทษที่แค่การวางเพลิงเผาทรัพย์สินของราชการเนี่ยนะครับก็ อัตราโทษหนักอยู่นะครับแล้วก็ยังมีความผิดบุกรุกสถานที่ราชการในเวลากลางคืน นะครับนอกจากนี้ยังมีความผิดตามพรบ 112 อีกนะครับ
ขณะนี้พบว่านายชัยอมรพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งและพนักงานสอบสวนจะนำหมายจับไปขออายัดตัวและขอย้ายไปรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจ ส่วนการดำเนินคดีเกี่ยวกับการชุมนุมวันที่ 28 กุมภาพันธ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยว่าตำรวจยังพบว่ามีผู้เข้าข่ายกระทำความผิดอีกซึ่งมีมากกว่า 50 คนโดยอยู่ระหว่างพิสูจน์ทราบและออกหมายเรียกมาดำเนินคดีและบอกว่ากรณีการชุมนุมที่ไม่มีแกนนำชัดเจนทำให้ควบคุมสถานการณ์ได้ยาก แต่ในที่เกิดเหตุยังพบแกนนำปรากฏในพื้นที่ชุมนุมควบคุมสั่งการอยู่ห่างๆซึ่งตำรวจก็จะใช้หลักฐานที่มีดำเนินการด้วยค่ะ